ค่ะมาที่ขอนแก่นนะคะ ชาวบ้านในตำบลบ้านดงบ้านบออำเภออุบลรัตน์จังหวัดขอนแก่นค่ะก็ได้ร่วมฉลองงานทอดเทียนพรรษา และก็ปล่อยโคมลมยักษ์นะคะปรองดองสมานฉันท์ที่ชาวบ้านซอยกันสร้างขึ้นมาค่ะ ที่บริเวณวัดโพชัยบ้านบอหมู่4 12 13นะคะชาวบ้านหลายร้อยคนได้ซอยกันจับประคองโคมลมยักษ์ภูมิปัญญาชาวบ้านที่มีเส้นผ่าศูนย์กลาง10 เมตรสูง20 เมตรนะคะใส่กระดาษโคม400แผ่นก่อนสิปล่อยขึ้นสู่ท้องฟ้าโดยความร่วมมือของผู้นำชุมชนกำนันผู้ใหญ่บ้านอบต.บ้านดงเพื่อให้ชาวบ้านนะคะได้ร่วมกันลงมือ เฮ็ดกิจกรรมร่วมกันนะคะและก็ส่งเสริมความสามัคคีในหมู่คณะและก็เพื่อความปรองดองสมานฉันท์ของคนในหมู่บ้าน จากนั้นนะคะก็เป็นกิจกรรมทอดเทียนพรรษานะคะโดยนายโสพลพงษ์เหตานุรักษ์นายอำเภออุบลรัตน์เป็นประธานเปิดงาน สำหรับกิจกรรมนะคะก็ประกอบไปด้วยการแห่เทียนพรรษาการประกวดขับร้องสรพัญญะสลับกับการแสดงดนตรีขึ้นความสุขให้พี่น้องประชาชนจากหมวดดุริยางค์ มณฑลทหารบกที่ 23 จังหวัดขอนแก่นนะคะนอกจากนี้ก็ยังมีหน่วยแพทย์เคลื่อนที่จากโรงพยาบาลค่ายศรีพัชรินทร์นำแพทย์พยาบาลมาบริการตรวจรักษาภายในงานอีกนำค่ะ